นิทานเรื่อง มิตรภาพที่งดงาม บนทุ่งหญ้าเขียวขจีใกล้กับลำธารที่ไหลเอื่อยๆ มีฝูงนกกระสาอาศัยอยู่ในรังที่ทำจากกิ่งไม้และหญ้า รังเหล่านี้ตั้งอยู่บนยอดต้นไม้สูง ซึ่งมองเห็นได้ไกล แต่ก็ไม่มีความปลอดภัยจากภัยคุกคามที่มาจากรูปแบบต่างๆ วันหนึ่ง ในฤดูใบไม้ผลิที่อากาศสดใส ฝูงนกกระสาเพิ่งจะฟักไข่เป็นลูกนกตัวน้อย นกกระสาทุกตัวต่างก็รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้เห็นชีวิตใหม่เกิดขึ้นมา แต่พวกมันก็รู้ดีว่าต้องระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง ชื่อว่าจิ้งจอกแดง กำลังเดินหากินอยู่ในป่า มันรู้สึกหิวและมองหาสิ่งที่จะเป็นอาหารสำหรับมัน จิ้งจอกแดงเหลือบมองขึ้นไป เห็นรังนกกระสาอยู่บนต้นไม้สูง และเห็นลูกนกตัวน้อยๆที่นอนอยู่ในรัง ฮึม นั่นล่ะ อาหารอันโอชะของฉัน จิ้งจอกแดงคิดในใจและเริ่มปีนขึ้นต้นไม้ นกกระสาตัวหนึ่ง ชื่อกระสาขาว เห็นจิ้งจอกแดงกำลังปีนต้นไม้ ก็รีบส่งเสียงเตือนเพื่อนๆของมัน จิ้งจอกแดงกำลังมาจู่โจม เราต้องปกป้องรังและลูกนกของเรา กระสาขาวร้องเตือน ฝูงนกกระสาทั้งหมดเริ่มส่งเสียงร้องและบินวนรอบๆต้นไม้ เพื่อพยายามไล่จิ้งจอกแดงไป แต่จิ้งจอกแดงไม่ยอมแพ้ มันยังคงปีนขึ้นไปเรื่อยๆ เราต้องการความช่วยเหลือ เราต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเรา กระสาขาวกล่าว ใครจะช่วยเราได้บ้าง นกกระสาอีกตัว ชื่อกระสาดำ ถาม เราไปขอความช่วยเหลือจากนกนางนวล นกนางแอ่น และนกอินทรี กระสาขาวตอบ กระสาขาวรีบบินไปหานกนางนวล ชื่อว่านวลทะเล ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่ง นวลทะเล เราต้องการความช่วยเหลือ จิ้งจอกแดงกำลังจะจู่โจมรังของเรา กระสาขาวกล่าวด้วยความร้อนใจ ได้เลย เราจะไปช่วยเจ้า นวลทะเลตอบและบินตามกระสาขาวไป จากนั้นกระสาขาวก็บินไปหานกนางแอ่น ชื่อว่าแอ่นท้องฟ้า ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆลำธาร แอ่นท้องฟ้า เราต้องการความช่วยเหลือ จิ้งจอกแดงกำลังจะจู่โจมรังของเรา กระสาขาวกล่าวด้วยความร้อนใจ ได้เลย เราจะไปช่วยเจ้า แอ่นท้องฟ้าตอบและบินตามกระสาขาวไป สุดท้าย กระสาขาวบินไปหานกอินทรีชื่อว่า อินทรีทอง ซึ่งอาศัยอยู่บนยอดเขา อินทรีทอง เราต้องการความช่วยเหลือ จิ้งจอกแดงกำลังจะจู่โจมรังของเรา กระสาขาวกล่าวด้วยความร้อนใจ ได้เลย เราจะไปช่วยเหลือเจ้า อินทรีทองตอบ และบินตามกระสาขาวไป เมื่อกระสาขาวกลับมาถึงต้นไม้ นวลทะเล แอ่นท้องฟ้า และอินทรีทองก็มาถึงพร้อมๆกัน ทุกตัวก็เริ่มวางแผนการปกป้องรังและลูกนก เราจะต้องรวมตัวกันและใช้ความสามารถของพวกเราในการไล่จิ้งจอกแดงไป อินทรีทองกล่าว ฉันจะใช้ปีกของฉันสร้างลมแรงเพื่อทำให้จิ้งจอกเสียการทรงตัว นวลทะเลกล่าว ส่วนฉันจะบินรอบๆและจิกจิ้งจอกเพื่อก่อกวนมัน แอ่นท้องฟ้ากล่าว ฉันจะใช้กรงเล็บของฉันโจมตีจิ้งจอกเมื่อมันพยายามจะขึ้นไปบนต้นไม้ อินทรีทองกล่าว นวลทะเลเริ่มบินขึ้นไปบนต้นไม้และใช้ปีกของมันสร้างลมแรง จิ้งจอกแดงเริ่มเสียการทรงตัวและหยุดปีนขึ้นไปชั่วขณะ แอ่นท้องฟ้าบินวนรอบๆจิ้งจอกและจิกมันที่หัวและหลัง จิ้งจอกเริ่มรู้สึกเจ็บปวดและหงุดหงิด อินทรีทองบินเข้ามาใกล้และใช้กรงเล็บของมันโจมตีจิ้งจอกที่พยายามจะขึ้นไปบนต้นไม้ จิ้งจอกแดงเริ่มรู้สึกกลัวและเจ็บปวดมากขึ้น ฝูงนกกระสาก็บินวนรอบๆและส่งเสียงร้องเพื่อสร้างความสับสนให้จิ้งจอก จนในที่สุดจิ้งจอกแดงก็ทนไม่ไหว และก็ตัดสินใจหนีไป เราเอาชนะมันได้ กระสาขาวร้องด้วยความดีใจ ใช่ เราทำได้ เพราะความสามัคคีของพวกเรา นวลทะเลกล่าวด้วยรอยยิ้ม ความสามัคคีทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าอันตรายใดๆที่เข้ามา เราก็สามารถเอาชนะมันได้ อินทรีทองเสริม ลูกนกและนกกระสาทุกตัว ต่างก็รู้สึกภูมิใจและดีใจ ที่สามารถปกป้องรังและลูกนกได้ มันเป็นบทเรียนที่สำคัญที่เกี่ยวกับความสามัคคีและการช่วยเหลือกัน ตั้งแต่นั้นมา ทุ่งหญ้าแห่งนี้จึงเป็นที่รู้จักกันในนาม ทุ่งหญ้าสามัคคี ทุกตัวรู้ดีว่า ในยามที่มีภัยคุกคาม ความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน จะเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้พวกมันปลอดภัยและมีความสุขได้ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความสามัคคีทำให้เรามีพลังในการต่อสู้กับอุปสรรค และภัยคุกคามต่างๆ ไม่ว่าเราจะเผชิญกับสิ่งใด ความร่วมมือและการช่วยเหลือกันและกัน จะทำให้เราสามารถเอาชนะได้นะคะ